โต้งทูพีโพสต์ภาพนั่งข้างพลอยเฌอมาลย์หลังถูกจับตาซุ่มคบกันกำลังถูกจับตาความสัมพันธ์อย่างหนักสำหรับแรปเปอร์หนุ่มหล่อโต้งทูพีหรือโต้งพิทวัฒน์พฤกษกิจหลังโดนพุ่งเป้าสงสัยแอบซุ่มคบกับพลอยเฌอมาลย์อยู่หรือเปล่าเนื่องจากมีการปล่อยข่าวบอกใบ้นางเอกหน้ามั่นซุ่มคบนักร้องแรปเปอร์ทำเอาชาวเน็ตต่างพากันจับสังเกตแถมช่วงนี้มักเห็นทั้งคู่ไปงานปาร์ตี้ที่เดียวกันอยู่บ่อยๆโดยในอินสตาแกรมส่วนตัวโต้งมีการโพสต์ภาพขณะไปร่วมงานงานหนึ่งซึ่งหนึ่งในเซตภาพดังกล่าวมีรูปแรปเปอร์หนุ่มนั่งข้างสาวพลอยพร้อมกับแท็กตรงหาไอจีฝ่ายหญิงด้วยระบุแคปชั่นว่า Let's capture the good good moment Congratulations to at the Cuisine Agorella once again #Cuisine Agorella at Itasia Group #YourDreamKitchen @828 828 #828PR งานนี้ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นจริงตามข่าวลือหรือเปล่าคงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาบอกด้วยตัวเองดีกว่านะจ๊ะขอบคุณภาพโต้งทูพีพลอยเฌอมาลย์ภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ